ไหลจะออกมาแล้ว
มาและจ้าหลังจากที่หัวเรือสายไปสายมาเล็กน้อยถึงปานกลางในนามของจางคำไหลจากสปปลาวใส่เสื้อสีน้ำเงินอยู่ฝั่งโน้นออกมาช่วงยาวน้ำเป็นฟองปล่อยฟอดกระจุยกระจายเหมือนแข่งเรือสองคนหรือว่าระยะทางใกล้ๆเลยแต่ว่าแต่ที่นี่นี่ว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่นอนจะว่าออมแรงไว้ตอนปลายหรือว่าจะเอามาปลายตอนแรงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นางคำไหลจะทำได้ไหมหนอพญาพญาสีโคตรในท้ายนั้นเริ่มเปิดในท้ายนั้นเริ่มเปิดแบบเปิดแบบออมแรงบอมแรงมาไว้เอาไปตอนท้ายให้หรือไม่เอาแล้วแม่สีทองหลุดเฟรมไปแล้วแม่สีทองหลุดเฟรมพี่น้องที่ดูอยู่ทางบ้านไม่ต้องเคาะโทรศัพท์ให้เรือพลิกกลับมานะครับเพราะว่าดูไปตามสภาพเดี๋ยวเรือก็เข้ามาอยู่ในเฟรมนี่เองตอนนี้เห็นอยู่สองลำเห็นอยู่สองลำในเฟรมเมื่อคืนนางพญาอาสีโคตรวัดกลางเทศบาลเมืองนครพนมเรากับเจ้าแม่สีทองวัดถูหุงประชานายังไม่อยู่ในเฟรมยังไม่อยู่ในเฟรมก็หมายความว่าอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งเอาแล้วเราก็ยังมองออกไม่เห็นแม่เจ้าแม่สีทองจะทำได้ไม่นอนแต่ที่นี่พายลักษณะโยนแล้วก็คือเจ้านางพญาสีโคตรนางพญาสีโคตรก็โยนแล้วคำไหลคำไหลก็โยนเหมือนกันต้องโยนเหมือนกันก็คงไม่มีใครโอละเหแน่นอนเพราะว่ามีความหมายทั้งสามลำคือหนึ่งลำต้องตกไปสองลำไปได้ไปเล่นรอบรองชนะเลิศเอาว่าตอนนี้เราเห็นพญาสีโคตรกับคำไหลพญาสีโคตรกับคำไหลเอาแล้วพญาสีโคตรพญาพายตีจ้วงแรงจ้วงแรงกันเดิมปึ๊บรึบขึ้นมานายจอคำไหลบอกว่าหนีแล้วนะจ๊ะจะบอกให้
หนีได้หนีไปอยู่ร่องน้ำที่สามในน้ำเจ้าแม่นางคำไหลนางคำไหลเรือจากสปปลาวครับจะพายนำได้หรือไม่แต่นางพญาศรีโคตรร่องน้ำที่สองก็บอกไม่ให้แตงนะที่หายไปมองไม่เห็นนั่นก็คือนางสีทองเจ้าแม่สีทองเจ้าแม่สีทองจะโผล่หรือยังเว้ยว่าแล้วลงพายอยู่ร่องน้ำที่หนึ่งในน้ำเจ้าแม่สีทองนางพญาศรีโคตรร่องน้ำที่สองเริ่มจะแซงแล้วเว้ยนางคำไหลจะไหลดีหรือไม่ว่าแล้วนางพญาศรีโคตรยังพายแรงแซงหนีได้หรือไม่นางพญาศรีโคตรยังหนีอยู่พอแม่คำไหลแม่นางคำไหลนางคำไหลก่อนออกมานะเว้ยเจ้าแม่สีทองเริ่มจะโผล่มาแล้วเริ่มจะโผล่มาแล้วเพราะว่าหายจิตตะลิงก็บอกว่าน้ำมันตื้นนะพายจิตตะลิงมันจะดูดหรือไม่ว่าแล้วนางสีทองเจ้าแม่สีทองเริ่มกอดแล้วเว้ยตอนนี้นางคำไหลนางคำไหลเริ่มจะหนีแล้วเว้ยนางคำไหลหนีไปแต่นางพญาสีโคตรร่องน้ำกลางร่องน้ำที่สองนั้นนำแล้วเว้ยนางพญาสีโคตรจะพายนำอยู่นางคำไหลร่องน้ำที่สามกอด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 ได้แต่ได้หรือไม่ได
ก้อดได้แสงได้ไม่ได้เอาแล้วไว้นางคำไหลล้วนเจ้าแม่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 เอาไว้ดูพรุ่งนี้วันนี้ดูหนังคำไหลนางคำไหลจากบ้านจากบ้านหน้าเมืองนางคำไหลไม่ใช่ปลาไหลเอียนนะจ๊ะจะบอกให้เอาแล้วไว้ต่างคนต่างพายต่างคนต่างไปเจ้าแม่สีทองทองจะทำได้ไม่ได้เล่นเอาเล่นเอานางพญาสีโคตรพญา อาพญาสีโคตรอดีแล้ว
หนีได้หนีไปกำไรบอกว่าหนีได้หนีไปเพราะว่าเขาเอาสองลำเข้าไปไม่ได้ในรอบรองชนะเลิศถ้าเราตามไม่ทันเราจะกอดคอแค่แค่รอบก็ยังดีไว้ว่าแล้วนางคำไหลนางคำไหลยังพายตามดูพญาสีโคตรเจ้าแม่สีทองไม่ต้องคุยกันแล้วว่าอยู่ตรงไหนเอ่ยว่าเจ้าแม่สีทองไม่รู้ว่าเข้าวัดไปหรือยังเจ้าแม่สีทองจะพายแรงตามได้หรือไม่อยู่ตรงไหนเอ่ยสีทองโอ้โหมารอดตะลิงเลยหาปูหาปลาอยู่นะแม่สีทองว่าแล้วนางคำไหลนางคำไหลเริ่มกอดคอแล้วเว้ยคำไหลเริ่มกอดคอสีโคตรแล้วเว้ยคำไหลจะแซงได้หรือไม่ได้
ได้ไปได้ตกที่นั่งลำบากแล้วนางพญาสีโคตรวอนกลางเอาแล้วก็อดละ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 แล้วคู่กีจูจีสูสีพญาพญาสีโคตรจะแตกคำไหลคำไหลพญาจะหนีไปสีโคตรจะแตกสีโคตรจะแตก
เอ้ย
จ้าใจ
สีโคตรจะแตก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 สีโคตร
จ้าใจ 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 จ้าใจ
สีโคตร
จะแซง
จ้าใจ
สีโคตรสีโคตรเข้า
จะแซง
เข้า
เส้น
ใช่
ชัย
โอ้ย
โอ้ยขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับเอ้าสีทองพายมาครับสีทอง พายไปเรื่อยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ากำลังใจให้กำลังใจครับเจ้าแม่สีทองวัดทุ่งประชานาถพายให้หลุดเฟรมครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราอยู่ชิดตลิ่งพายไปเรื่อยๆ นะครับพายไปเรื่อยๆครับให้ผ่านกล้องวิดีโอนะครับเราจะเข้านะครับไปตามลำดับลำดับที่เดี๋ยวคณะกรรมการจะตัดสินมานะครับนี่ครับเจ้าแม่สีทองวัดทุ่งประชานาถก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกทีมเลยนะครับทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากครับ โดยประธานกรรมการตัดสินท่านชิดชัยวิพัฒนพรและทีมงานเป่าบุญยินนครพนม เรือที่เข้าเส้นชัยลำดับที่หนึ่งได้แก่เรือ นางพญาศรีโคตรวีทีสปอร์ตครับพี่น้อง เรือที่เข้าเส้นชัยลำดับสองนางคำไหลจากสปปลาว เรือที่เข้าเส้นชัยลำดับสามเจ้าแม่สีทองครับพี่น้อง
เป็น